เอ้ยเอ้ยเอ้ยเราไม่มีเลือดแล้ว
ไอ้ไม่เป็นไรตีมันก็ได้เลือด ตีมันก็ได้เลือด
เราไม่มีเลือดแล้ว no no ได้ได้ได้วิ่งโกยเลยโกย
อ้า ฆ่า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 
โกยเลยโกยเลยปูตาย
จำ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 
ตายเนี่ยพุ่งดิพุ่ง
อ้า
พุ่งพุ่งพุ่ง
อ้าปู
พุ่ง พุ่ง
no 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 ให้ไหมให้ไหมอันนี้กองนี้ให้ไหมกองนี้ให้ไหม
お前はもう死んでいる。
พุ่งพุ่ง พุ่ง
no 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 เออ เพื่อ เพื่อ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 เเราบัสต่อไปหรือเราคนฆ่า
แต่ไม่มีอันติ
何？
มันเนี่ยได้ได้โอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ได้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 
ไม่มีใครมาล่างเลยอ่ะ
เขานัวกันอยู่ข้างบนเนี่ย
เขารู้ว่านัวแต่แบบไม่อยากทิ้งบ้าน
เขามาหยอดเขามาหยอดเขามาหยอดทีนึง เขามาหยอดทีนึง อื้อสึ อูไม่ตายอ่ะ